เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ คู่ขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ประสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
กูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก
Welcome to อีสานเขียว นับเป็นการแสดงดนตรีครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ดนตรีของไทย เพราะเหล่าศิลปินเพลงทั้งหมดมาร่วมงานกันอย่างเป็นเอกภาพ ไม่มีส่วนของธุรกิจอื่นใดเข้ามาเคลือบแฝง อีกทั้งยังมีการนำเสนอบทเพลงสำคัญ เพื่ออุทิศให้แก่มวลมนุษยชาติกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีความหมายสัมพันธ์กับโครงการอีสานเขียวอย่างเด่นชัด โดยอัศนีโชติกุลและแอดคาราบาว จับมือร่วมกันสร้างบทเพลงชิ้นนี้ขึ้นมา และศิลปินเพลงในงานนี้ทุกคนร่วมเล่นและร้องอย่างพร้อมเพรียง ตรงตามเจตนาของกองทัพบก ที่ปรารถนาจะให้มีบทเพลงในลักษณะที่จะทำให้ผู้ฟังมีกำลังใจที่จะต่อสู้ปัญหา หรือเสนอแนะทางแก้ปัญหาต่อผู้ฟัง
มีคนมีต้นไม้